ทำให้ผู้ชายอยากคุยกับคุณด้วย2สิ่งนี้ มีหลายๆคนมาปรึกษานะครับแล้วก็คือผมตอบช้านะต้องขออภัยด้วย <laughs> ตอบช้ามากถึงมากที่สุดถ้าเกิดไม่ได้ตอบก็ส่งมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอ่ะกลับเข้ามาเรื่องของเราถ้าเกิดคุณคือคนหนึ่งที่อยากให้ผู้ชายคุยกับคุณแชทไปก็ไม่เห็นตอบเลยโค้ชเอ็มทำยังไงเขาถึงอยากคุยกับเราก่อนที่จะไปถึงผู้ชายนะครับย้อนกลับมาตัวคุณเองก่อนคุณอยากคุยกับเพื่อนคนไหนบ้างในห้องไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตามคุณสังเกตไหมว่าคุณอยากคุยกับใครมากที่สุดในห้องเลือกมาหนึ่งคนสิและคนนั้นถ้าผมถามต่อนะและคนนั้นทำไมคุณถึงอยากคุยคุยด้วยสบายใจ คุยได้ทุกเรื่องเขารับฟังทุกเรื่องและสิ่งที่คุณคุยด้วยสบายใจคุณคุยได้ทุกเรื่องนั้นก็คือเป็นเรื่องของใครครับเรื่องของคุณถูกต้องครับคุณก็มักจะคุยเรื่องของคุณกับเพื่อนที่คุณอยากจะคุยด้วยดังนั้นนะครับย้อนกลับมาผู้ชายทำยังไงให้ผู้ชายอยากคุยกับคุณก็คือคุณก็ต้อง คุยในเรื่องที่เขาชอบคุยในเรื่องของเขาไม่ใช่คุยในเรื่องของเราบางคนกลัวแบบมันจะเงียบไปหรือเปล่าโค้ชเอ็มก็พิมพ์แบบโอ้โหวันนี้ตื่นเช้ามาฉันกินข้าวแปรงฟันล้างหน้าใช้แปรงสีชมพูเดินไปสะดุดล้มนิดหน่อยเจ็บจังเลยเอ๊ะสนใจเราหรือเปล่านะหยิบน้ำขึ้นมาดูในแก้วเอ๊ะทำไมใครน่ารักจังเลยเงาอยู่ในน้ำแห่ไม่ใช่ครับมันคือเรื่องราวของคุณเว้ยแต่ที่ผมกำลังจะบอกเทคนิคก็คือ คุณต้องคุยเรื่องที่เป็นของเขา ให้เขาเล่าเรื่องของเขาสิหรือคุณไปสืบรู้มาว่าเขาชอบเล่นกีฬาแบดมินตันโอเค คุยเรื่องแบดมินตันกับเขาสิและมาสู่ข้อที่2ครับเพิ่มเสน่ห์ในทุกด้านที่คุณคิดว่าคุณต้องมี แต่ผมย้ำว่า3ข้อแรกคุณต้องทำก่อนคือ1คุณจะต้องรวยขึ้นสร้างเองได้ปั้นเองได้2สวยขึ้นโอเคฉันสวยที่สุดในจุดที่ฉันเป็นแต่งหน้าทำผมแต่งตัวและข้อที่3คือเก่งขึ้นเฮ้ยขยันทำในสิ่งที่รักมุ่งมั่นไปให้สุดทาง3สิ่งนี้มันก็จะวนเวียนเมื่อคุณเก่งขึ้นคุณก็จะรวยขึ้นคุณก็จะสวยขึ้นนะครับมันจะวนอย่างนี้แหละ นั่นคือเสน่ห์ที่คุณต้องมีส่วนเสน่ห์อื่นๆเช่นอาจจะเป็นข้อ4พูดเก่งพูดเป็นอันนี้ก็ไปฝึก พูดภาษาได้อันนี้ก็คุณก็ไปฝึกเอาคุณก็ทำข้อ1ไปเรื่อยๆก็คือการที่คุณคุยในเรื่องของเขาไปเรื่อยๆที่เขาชอบคุยไปคุยไป แล้วในระหว่างนั้นคุณก็ไปเพิ่มเสน่ห์เพิ่มเสน่ห์ออกสื่อก็ได้มาพูดในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราชอบมาแบ่งปันผู้อื่นก็ได้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็จะดึงดูดผู้ชายคนนั้นแหละเข้ามาหาคุณมากขึ้นมากขึ้นอย่าเพิ่งเชื่อผมให้คุณลองไปทำก่อนให้มากพอนานพอดังนั้นนี่คือ2สิ่งเมื่อคุณทำผู้ชายยิ่งอยากคุยกับคุณ